สวัสดีครับ ปุ๊ก ป๋อง channel ครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาดูมัจฉานุครับ ปกติ มัจฉานุเนี่ยเป็นดอกไม้ป่าครับ มันจะออกดอกช่วงเดือน ธันวา มกรา กุมภา มีนาครับ แต่เนี่ยผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าที่ผมทำคลิปนี้ก็ ตอนนี้เป็นเดือนมิถุนาครับ ปลายเดือนมิถุนาวันที่ 20 มิถุนาครับ มันออกดอกมาให้เห็นครับ ผมก็แปลกใจครับ ก็เลย ถ่ายคลิปมาให้ เพื่อนๆที่ติดตามได้ดูครับผม มันเป็นสีชมพูครับผม มัจฉานุชมพู ปากส้มครับ มีกลิ่นหอมครับท่านผู้ชม นี่ก็ออกมา2ช่อครับ เครื่องปลูกก็ มีมะพร้าวสับครับ แล้วก็ถ่านแค่นั้นครับ 2อย่างครับ ส่วนปุ๋ยที่ผมให้ก็มีออสโมโคสกับปุ๋ยเกล็ดครับ รดน้ำวันละครั้งครับผม ส่วนการให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งครับ ดูไปแล้วมันก็เหมือนเอื้องสายน้ำผึ้งลาวครับ คล้ายๆครับ สวยดีครับ เก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมครับ เรื่อง มัจฉานุครับผม เป็นดอกกล้วยไม้ป่าครับ ปกติออก ปลายปลายปีหรือว่าช่วงเดือนต้นปีครับ แต่นี่ออกช่วงมิถุนาผมก็แปลกใจครับผม พาเพื่อนๆไปดูต้นอื่นบ้างครับ ใกล้ๆนี้ก็จะเป็น เอื้องดอนมาลีครับท่านผู้ชม ออกดอกอีกแล้วครับ เอื้องดอนมาลีนี่เป็นเอื้องปากนกแก้วผสมกับ เอื้องเงินหลวงครับ ก็เลยกลายมาเป็น เอื้องดอนมาลีครับ ทนมากครับ ประมาณ3เดือนครับ ถึงจะโรย นี่คือเอื้องดอนมาลี เดี๋ยวพาไปดูหวายครับ อันนี้คือหวายครับท่านผู้ชม สีเขียวครับ สวยมากครับ ดูแลวสบายตาสบายใจ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเหลืองจันทร์ออกนอกฤดูกาลอีกรอบครับผม นี่เหลืองจันทร์ครับ แต่ว่าเป็นเหลืองจันทร์ลูกผสมครับผม ออกดอกกันทั้งปีครับท่านผู้ชม ได้เห็นดอกตลอดครับ แล้วก็มีอีก อันนี้ไม่ใช่ดอกกล้วยไม้ครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู แต่ผมไม่รู้จักชื่อเขานะครับ เพื่อนๆคนไหนที่รู้จักก็ ฝาก ช่วยบอกหน่อยครับผม นี่ครับ อันนี้ยังบานไม่เต็มที่นะครับ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่านี่คือดอกอะไรครับ มันสวยครับ ไอ้ตูมๆก็มี ผมรู้แต่ว่านสี่ทิศนี่ครับ แต่ว่าไอ้ต้นนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรครับ แต่ มันน่าจะเป็นว่านครับ อันนี้ลำต้นเขา ก่อนที่จะจบคลิป ก็พาเพื่อนๆมาดูอีกรอบหนึ่งครับ มัจฉานุชมพูครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็ กดติดตามด้วยนะครับ ท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามาดูก็ ฝากกดติดตามด้วย ปุ๊ก ป๋อง channel ครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ถูกหวยรางวัลที่1กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย